จะบอกผมว่าคุณเห็นผีเหรอ
เพชรธกิจ อายกมลเนตรสองนักแสดงหน้าใหม่จากละคร The Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ ได้รับคะแนนโหวตเป็นดาวรุ่งยอดนิยมแห่งปี ผ่านทางเว็บไซต์ thaitv3.com
ฮะ
วันนี้เราต้องเรียกว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับดาวรุ่งแห่งปี
ฮะ เราจะมีดาวค้างฟ้านะครับแต่สองท่านนี้คือดาวรุ่งพุ่งแรงเป็นพลุเลยขึ้นมา
ค่ะ ดาวรุ่งพุ่งแรง ค่ะ ก็คือน้องเพชรธกฤตแล้วก็น้องอายกมลเนตรนะคะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับเพชร
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
กับอายส์นะครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เรียกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แฟนๆละครทางช่อง 3โหวตให้เลยนะคะผ่านทางเว็บไซต์ thaitv3.com
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ช่อง3นะครับ คุณสมรักษ์ณรงค์วิชัย แล้วก็บริษัท ชลพีนะครับแม่หนูสมสุดาชลพี
เฉลิมพีค่ะ
แล้วก็ทีมงานชลพีทุกคนเลยนะครับ ที่ทำให้เราได้รางวัลนี้ด้วย แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทางช่อง3ทุกคนที่โหวตให้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
อืม
ใช่
เรียกว่าผลงานนี่ก็ยังมีไม่เยอะเลยเนาะ
ครับ
ค่ะอย่างน้องเพชรนี่เรื่องเดียวไหม
ตอนนี้คือ2เรื่องนะครับ
ที่ออกอากาศนะ
เอาออกอากาศเรื่องเดียวครับ
เรื่องเดียวนะคะ
เรื่องเดียวเท่านั้น Six Sense นะฮะ
ก็คือThe Sixth Sense สื่อรักสัมผัสหัวใจ
นี่ได้รับการโหวตนี่ต้องมาจากเรื่องเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
Six Sense นี่ส่งบทมันส่งไหมอายบทมันส่งเราด้วยไหมฮะ
ส่งมากมากเลยค่ะ หนูว่าเป็นที่บทด้วยบทดีแล้วเรื่องละครเรื่องนี้มันสนุกอยู่แล้วทั้งด้วยตัวบทของมันเองแล้วหนูโชคดีที่ได้รับบทนี้ค่ะ
มาก
แล้วก็คงเป็นแบบแฟนแบบ เป็นไอดอลของเด็กๆ อยากปราบผีอะไรอย่างนี้ค่ะ
มีเวทมนต์มีคาถาอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆก็ชอบ ใช่ค่ะ
ค่ะส่วนตอนนี้ผลงานกำลังถ่ายทำอยู่มีเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อนี่น้องอาย
ของหนูนี่คือตอนนี้เหนือเมฆ2กำลัง on air อยู่ค่ะ
ค่ะ
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วก็กำลังถ่ายทำซีซั่น2ค่ะ Sixth Sense
อ๋อค่ะน้องเพชรล่ะคะ
ค่ะ
สำหรับเพชรก็ซีซั่น2กำลังถ่ายทำอยู่ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งชาติเจ้าพระยาของประกอบสุขครับ
ค่ะชาติเจ้าพระยานี่เล่นเป็นบุคลิกอะไรคะ
เล่ นเป็นวังว่องไวครับ เป็นบุคลิกแบบ ฉลาดเก่งกระล่อนครับ อัธยาศัยดีฮะอัธยาศัยดี
แหมมาซะดีเลยนะครับสองคำแรกนี่
อะไรนะฉลาด
ฉลาดเก่งนี่โอ้โหเราก็กำลังจะชูแล้วนะฮะ
เก่ง
มากระล่อนปุ๊บลงมาเลยนะอ๋อแต่ว่ามันก็สนุกสนานสิสนุกสนานหน่อย
กระล่อนนี่คือ ครับใช่ครับ
ค่ะเมื่อเล่นกับอากอบสุขดียังไงก็สุขสนานอยู่แล้วนะคะปีใหม่นี้ไปจะเที่ยวที่ไหนวางแผนยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ปีใหม่นี้นะครับส่วนมากเพชรจะอยู่กับครอบครัวครับไป พาครอบครัวไปพักผ่อนต่างจังหวัดครับ
ค่ะ
ค่ะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะสิ้นปีหนูมีไปดูคอนเสิร์ตค่ะ ที่สวนผึ้งเป็นอารมณ์แบบเทศกาลดนตรีและศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกลับมาเขาน์ดาวน์อยู่กับครอบครัวค่ะ
มี แผนกันไปแล้วนะคุณจ้อยจะไปไหนฮะฟังดูแล้วเหมือนอยู่บ้าน
เราไม่ต้องมาอ่านข่าวแล้วฮะ
อ่านข่าวนะคะน้องอายทักอะไรนะก็เรียกอะไรนะ
โอ้โหเฝ้าบ้านเลย อ๋อก็นี่ไงในละคร
นี่คนนี้ก็เล่นเหนือเมฆ
นครเหนือเมฆ
ใช
นี่
่กับพี่ป
นี่ไง
คุณปูมินูดา
นี่เล่นหมดใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กับกรุณากับเพชรีนี่อาชีพเดียวกับอายเลยนะ
ค่ะ
ในละครเหนือเมฆอ่ะ
ใช่ เจอกันกับพี่ปูตอนแบบ
ใช
อ่านข่าวแบบหูยทำไมพี่ปูอ่านแบบ
่
ลื่นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ปูแบบทำได้แบบสบายมาก
แหมเราทำทุกวันเนาะ เราจะแบบทำไมน้องเขาสวยจังเลยลูกว่าใสจังเลยแล้วเราจะไปอยู่ตรงไหนละเนี่ย
คือต่างคนต่างคิดกันไปคนละแบบนะ
แล้วพี่แหม่มออกตอนไหนเหนือเมฆเนี่ยตอนจบเหรอ
ออกความกรุณานั่นแหละ
อ๋อเหรอคะของเรานี่ต้องดูของดิฉันต้องดูเร็วๆมากเพราะ3 วินาทีจริง
ค่ะให้น้องๆฝาก
อวยพรหน่อย
อวยพรปีใหม่ให้กับแฟนๆของเราด้วยค่ะ
ครับก็เพชรก็ขออวยพรนะครับแฟนๆชาวช่อง3ทุกคนเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเมาไม่ขับนะครับ
ใช่ค่ะก็เหมือนกันกับพี่เพชรเลยนะคะขอให้มีสติค่ะ เทศกาลปีใหม่มาพร้อมกับการเฉลิมฉลองก็ดื่มยังไงก็ต้องระวังด้วยระวังถ้าขาดสติเราก็หลับดีกว่าอย่าขับเลย
หลับดีกว่า หลับในรถใช่ไหม
ไม่ใช่คือแบบก็ เอาคนที่มีสติขับรถกลับอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาไม่ก็นอนหลับไปเลย
ใช่เมาไม่ขับแล้วก็หรือไม่ก็จอดรถเลยแล้วก็อย่าลืมเปิดแง้มกระจกนิดหนึ่งนะ
ใช่เดี๋ยว
ให้
ไม่มีอากาศ
ใช่น้องเพชรที่ดูในทีวีนี่ขึ้นกล้องมากเลยนะคุณจอ
ขอดูซิ
นี่ไง
อ้าวหมายความว่าไงคะ
หมายความว่าไงคือตัวจริงคือ
หมายความว่าไงพี่แหม่ม
ดูไม่ดีใช่ไหมครับ
ตัวจริงเขารออยู่แล้วแล้วก็ในทีวีนี่ก็นี่ว่าขึ้นกล้องมากต้องรีบเชิญมาคุยเดี๋ยวพอเขาแบบว่าดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วเนี่ยไม่ค่อยมีคิวใช่ถูก
นี่พี่จะบอกเพชรว่าคุณแหม่มนี่ไม่ได้ชมใครง่ายๆนะครับเนี่ย
โอ้ขอบคุณครับ
เอาโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
กับเพชรนะครับ เอาละครับไปพักสักครู่ครับช่วงหน้านะครับมา fitting ครับนางร้ายสายลับนะครับในตะลุยกองถ่ายและเก็บตกคอยคุณอยู่ครับ